สวัสดีครับ เช็กดวงยืนหนึ่งกับผมคฑาชิน บัญชรวันนี้วันพุธที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น สิบเอ็ด ค่ำเดือนสาม วันนี้เป็นวันขานไม่ถูกกับวอกและเป็นวันธงชัยเหมาะกับการทำงานมงคลทุกประเภทครับ เวลาดีคือ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา เวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ปีนักษัตริย์เฮงยืนหนึ่งสำหรับวันนี้คือคุณที่เกิดในปีจอ คุณที่เกิดในปีมะเมีย และคุณที่เกิดในปีกุลครับ คุณที่เกิดในปีจอโดดเด่นในเรื่องโชคลาภการเงิน ช่วงบ่ายยังมีเกณฑ์ขยับขยายในเรื่องของงาน สิ่งที่คิดไว้มีเกณฑ์จะได้มา คุณที่เกิดในปีมะเมีย โดดเด่นในเรื่องของงานราชการทหารตำรวจ ความรักความสัมพันธ์ มีความสุขสดชื่นดีครับ คุณที่เกิดในปีกุลการสอบการแข่งขัน และมีข่าวดีเกิดจากความสามารถของตนเอง วันนี้คุณที่เกิดในปีมะเสงและปีวอกต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุ การซ่อมรถยานพาหนะ เสียเงินในเรื่องไม่เป็นเรื่อง ทิศตะวันออก ทิศใต้และทิศตะวันตกเฉียงเหนือเป็นทิศมงคลรับพลังบวกดีๆครับ สีมงคลในวันนี้ สีดำ สีน้ำเงินเข้ม หมายถึงโชคลาภการเงินที่ดี สีขาวส่งเสริมในเรื่องของเสน่ห์ มีผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุน รวยให้ทันยุค รุกให้ทันเกมในวันนี้ ตกแต่งห้องรับแขกทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ด้วยดอกไม้สีแดง สีส้ม สีอิฐ ส่งพลังที่ดีของดาวบินเจ็ดแดงชาติ จัดวางรูปของตนเอง ครอบครัวและคนรัก ทางทิศตะวันออก หรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ส่งพลังที่ดีในเรื่องของชีวิตคู่และครอบครัว จัดวางรูปนกเป็ดน้ำหรือเป็ดแมนดาริน อยู่บนใบบัว เรียกว่าอวงเอีย ส่งพลังที่ดีในเรื่องของความรักมั่นคงยั่งยืน พบกับผมและเช็กดวงยืนหนึ่งได้ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์ในข่าวเช้า Good Morning Thailand วันนี้สวัสดีครับสนับสนุนรายการเช็กดวงยืนหนึ่งโดย พี ที Max Card Max มี มูให้เต็มแม็ก